สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่ 8 วันนี้จะมานำเสนอการคำนวณอาหารเฉพาะโรค เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ จากโจทย์คนไข้เพศชายอายุ 67 ปี เป็นโรคหัวใจ มีภาวะGOUTและความดันโลหิตสูง น้ำหนัก 65 กิโลกรัม ส่วนสูง 165 เซนติเมตร กำหนด soft diet และกำหนดโซเดียมต่ำกว่า 2,000 มิลลิกรัมต่อวัน โรคหัวใจคือโรคที่ส่งผลกระทบต่อการทำงานของหัวใจ สามารถแบ่งย่อยได้เป็นหลายกลุ่มโรค เช่น โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคกล้ามเนื้อหัวใจ โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะเป็นต้น ซึ่งปัจจุบันโรคหัวใจและหลอดเลือด มีแนวโน้มอัตราการเสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ อาหารสำหรับผู้ป่วย หลีกเลี่ยงอาหารที่ทำให้ไขมันสูง หลีกเลี่ยงอาหารรสเค็ม หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูป เน้นทานอาหารที่มีเส้นใย และเลือกทานเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันหรือไขมันน้อย โรคGOUTเกิดจากภาวะกรดยูริกในเลือดสูงติดต่อกันเป็นเวลานาน จนเกิดเป็นผลึกสะสมอยู่ในข้อ ทำให้เกิดการอักเสบปวดบวมอย่างรุนแรง อาหารสำหรับผู้ป่วย ควรงดอาหารที่มีพิวรินสูง เช่น เครื่องในสัตว์ หอย ถั่วต่างๆ อาหารที่ทานได้ปกติ ได้แก่ ข้าวต่างๆ และผลไม้ ความดันโลหิตสูง Hypertension ความดันโลหิตสูง เป็นค่าความดันของกระแสเลือดที่ส่งแรงกระทบกับผนังหลอดเลือดแดง โดยเกิดขึ้นจากกระบวนการสูบฉีดเลือดของหัวใจ สามารถวัดความดันโลหิตได้ 2 ค่าคือ 1. ค่าความดันช่วงบนจากการบีบตัวของหัวใจ 2. ค่าความดันช่วงล่างจากการคลายตัวของหัวใจ ซึ่งความผิดปกติที่เกิดขึ้นจากค่าความดันโลหิตคือ ความดันโลหิตสูง และความดันโลหิตต่ำ คำว่าความดันโลหิตสูง หมายถึง ภาวะที่มีความดันช่วงบนมีค่าตั้งแต่ 130 มิลลิเมตรประหลอดขึ้นไป หรือความดันช่วงล่างมีค่าตั้งแต่ 80 มิลลิเมตรประหลอดขึ้นไป อาหารที่ควรรับประทานได้แก่ อาหารที่มีแคลเซียมสูง นมข้นมันเนย ผักสดทุกชนิด และไขมันจากพืช อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงได้แก่ อาหารที่มีโซเดียมสูง อาหารแปรรูป ไขมันจากสัตว์ และพืชบางชนิด เช่น น้ำมันมะพร้าว น้ำมันปาล์ม น้ำมันหมู อาหารอ่อน Soft Diet เป็นอาหารสำหรับผู้ป่วยที่อวัยวะการย่อยผิดปกติ มีลักษณะอ่อน กลืนง่าย ไม่ต้องเคี้ยว และไม่มีกาก ถึงมีก็น้อยมาก ยกตัวอย่างอาหารประเภท Soft Diet ได้แก่ ข้าวต้มหรือข้าวตุ๋นเปื่อย แกงจืดผักบด เนื้อบด หมูบด ไก่บด ปลานึ่ง ย่างหรือต้ม ผัดผักบดกับน้ำซุป และน้ำผลไม้ ต่อมาเราจะมาเริ่มการจัดแบ่งอาหารในแต่ละมื้อกันเลยค่ะ มื้อเช้าข้าวต้มกุ้งและนม low fat ข้าวต้มกุ้งมีส่วนประกอบคือ ข้าวสวย 2 ทัพพี กุ้งสด 1 ส่วน เห็ดหอม 1 ส่วน น้ำมันกระเทียมเจียว 1 ช้อนชา ต้นหอมและผักชี 1 ช้อนชา ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนชา และนม low fat 1 ส่วน มื้อเที่ยง ข้าวต้ม แกงจืดเต้าหู้อ่อน และน้ำส้มคั้น ข้าวต้มมีส่วนประกอบคือข้าวสวย 1 ทัพพี แกงจืดเต้าหู้อ่อนมีส่วนประกอบคือ เต้าหู้อ่อนหลอด 1 ส่วน ผักกาดขาว 40 กรัม เห็ดหอม 1 ส่วน แครอท 1 ส่วน น้ำมันถั่วเหลือง 1 ช้อนชา ขึ้นฉ่ายเล็กน้อย น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนชา และน้ำส้มคั้นสด 2 ส่วน มื้อเย็น ข้าวตุ๋นกุ้งสดและมะละกอ ข้าวตุ๋นกุ้งสดมีส่วนประกอบคือ ข้าวสวย 1 ทัพพี กุ้งสด 1 ส่วน แครอท 1 ส่วน รากผักชี 1 ราก กระเทียม 1 ช้อนชา เม็ดพริกไทยขาว 1 ช้อนชา ขิงอ่อน 1 แว่น ไข่ไก่ 1 ฟอง น้ำตาลทราย 2 ช้อนชา น้ำมันงา 1 ช้อนชา ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนชา และมะละกอสุก 1 ส่วน มื้อก่อนนอนรับประทานนมโลแฟต 1 ส่วน ต่อมาเรามารับชมคลิปขั้นตอนการทำอาหารมื้อเที่ยงกันเลยค่ะ เรามาเริ่มที่ข้าวต้มเลยค่ะ ก่อนอื่นต้มน้ำให้เดือดแล้วใส่ข้าวสวย 1 ทัพพี ต้มจนเม็ดข้าวแตก เราก็จะได้ข้าวต้มแล้วค่ะ ในส่วนแกงจืดต้มน้ำให้เดือด ใส่ผักกาดขาว 40 กรัม ใส่แครอท 70 กรัม ใส่เห็ดหอม 70 กรัม ตามด้วยเต้าหู้อ่อนหลอด 180 กรัม น้ำมันถั่วเหลือง 1 ช้อนชา น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนชา ตบท้ายด้วยขึ้นฉ่ายกินคู่กับน้ำส้มคั้นเพื่อเพิ่มความสดชื่น วันนี้กลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ